ทุกคนลองสังเกตไหม creator สายกล้ามเนี่ยจะมีคอนเทนต์นะในการทำอ่ะมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับสร้างกล้ามอก กล้ามหลังกล้ามไหล่กล้ามแขนกล้ามขากล้ามก้น แล้วก็หมุนวนไป
อืม
วนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็กลับมาอกใหม่หลังใหม่ขาใหม่ก้นใหม่แขนใหม่แล้วก็หัวข้อนะครับก็จะมีเรื่องของลดไขมัน เพิ่มกล้าม กินแป้ง low carb high carb high fat low fat แล้วก็จะวน loop
อืม
สังเกตไหมนี่เป็นสาเหตุว่าทำไมช่อง Six Pack Project ครับถึงพูดถึงเนื้อหาที่มันค่อนข้างลึกขึ้นเนื่องจากว่าผมก็เบื่อเหมือนกันที่
พูดเรื่องเดิม
พูดเรื่องเดิมมันจะมาสร้างกล้ามอกอะไรกันทุกวันวะหรือว่าแบบกันทุกเดือนใช่ปะหรือว่ามันจะมาลดไขมันอะไรกันแบบยาวๆผมทำเป็น creator เนี่ยมา6ปีจะ7ปีแล้วนะครับมันก็วนหมุน loop อย่างเงี้ยนะครับเพราะงั้นผมก็เลยตัดสินใจที่แบบเอาเรื่องงานวิจัยมาคุยดีกว่าหรือว่าเอาตัวของ ข้อมูลเชิงลึกที่มันลึกขึ้นไปอีกนะครับเอามาคุยกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าเปรียบตัวของช่อง Six Pack Project เป็นร้านอาหารใช่ไหมครับเป็นร้านอาหารอีสานเราก็ถือว่าเป็นร้านอาหารอีสานสายลึกแล้วกันเนาะเพราะว่าแบบเราทำแบบพื้นๆมานานมากแล้วแล้วผมเชื่อว่าคนดูก็คงน่าจะเดาออกว่าแบบสร้างกล้ามทำไงใช่ป่ะ
เออ อืม
หรือว่าแบบทำไงให้อกใหญ่ทำไงให้หลังกว้างทำไงให้ขาใหญ่ทำไงให้ลดไขมันได้มันรู้กันอยู่แล้วทุกวันเนี้ยนะครับ หลายๆคนเนี่ยพูดซ้ำเรื่องเดิมคือแบบบางคนก็คือกิน low carb ก็ low carb ไป keto carnivore ก็คือเรื่องเดิม IF ก็ IF ไปอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยจะพูดในทุกๆแง่มุมจะเปิดทุกแง่มุมเลยแล้วก็เอาข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับงานวิจัยเนี่ยมาคุยบางคนก็แซะผมเนาะบอกว่าเอางานวิจัยมาคุยแบบเป็นนักกล้ามสายวิจัยจะให้ผมพูดเรื่องธรรมดาเดิมๆแม่งทุกวันอย่างเงี้ยเหรอมัน <laughs> ไม่เบื่อกันเหรอครับ
มา